สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับลุงป้านาอานะ
ครับผม
มิตรรักแฟนเพลงทุกทุกท่าน
ครับผมฮะ
<laughs> เอ๊ะเราเป็นน้องๆหรอฮะ
ฮะ
เรากลับมาพบกันอีกครั้งครับ AppAccThai.com
สโตร์ลำโพงออนไลน์ .com อ่า
อ่าครับผมแน่นอนวันนี้มาพบกันก็ต้องมีของดีเอามาฝากกันอีกแล้ว
ครับ
ที่เห็นในหน้าจอก็ต้องคุ้นเคยกันดีกับแบรนด์นี้นะครับสำหรับเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ๆระดับโลก
ระดับโลกนะฮะ
นะครับ ต้องเห็นฮะก็คือ Fender
ครับผมตัวอักษรสีแดงๆแล้วก็เขียนแบบลายมือเขียนแบบนี้
นะครับ ใช่ครับ
Fender นั่นเอง
ใช่ครับ Fender เป็นแบรนด์ที่ทำตู้แอมและก็กีตาร์
ฮะ กีตาร์กีตาร์เบส Fender นี่ขึ้นชื่อระดับโลกอยู่แล้ว
ใช่ ถูกต้องนะครับปัจจุบันเอง
ฮะ
Fender ก็เข้ามาทำลำโพงที่เป็นลักษณะแบบบลูทูธแต่ว่ารูปลักษณ์ก็ยังมีรูปทรงเหมือนกับแอมกีตาร์ของเขา
ใช่ครับคือคงไว้ซึ่งเสน่ห์
ใช่
อ่าเสน่ห์ความคลาสสิก
ดูครับ
นะฮะ
ก่อนหน้านี้ก็มีรุ่น Monterey นะครับ Fender Monterey ซึ่งเป็นลำโพงบลูทูธแต่ว่าต้องเสียบปลั๊ก
ครับผม
แล้วก็เป็นมีลำโพงพกพาอีกตัวนี้ก็คือ Newport
ครับเป็นรุ่นเล็ก
รุ่นเล็ก แต่ตัวนี้เป็นรุ่นที่ขนาดกลางใหญ่ขึ้นมานะครับ
ฮะ ครับผม
พลังเสียงตัวนี้ก็บอกกันเลยก็คือเท่าไหร่พี่เตอร์
หกสิบวัตต์ อาร์เอ็มเอส
อาร์เมตร
และที่สำคัญนะ
แต่ว่า ฮะยังไงฮะ
แบตเตอรี่พกพานะ
ใช่ครับตัวนี้มีแบตในตัวนะครับ สามารถพกพาและแบตเตอรี่เนี่ยเอางี้พูดแบตเตอรี่ก่อน แบตเตอรี่เนี่ยมีขนาดออยู่ที่
ครับผม
ห้าพันสองร้อย มิลลิแอม
นะเป็นขนาด
เจ็ดจุดห้า โวลต์
ครับผม
นะครับ ใช้งานได้ถ้าเปิดระดับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เท่าไหร่เตอร์
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเขา
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเปิด
อือหือ
max เต็มสุดเสียงเนี่ยจะอยู่ประมาณแปดถึงสิบชั่วโมง
แปดถึงสิบชั่วโมง
นะครับก็ถือว่าเยอะแล้ว
นะฮะก็ ใช่ครับซึ่งแบตเตอรี่ก็เป็นแบบ
นะครับ
ลิเธียมไอออนนะฮะ
อ่า ซึ่งวันนี้ก็มีอยู่สองคอลเลคชันเลยก็คือสีดำแล้วก็
อ่า
สีออกครีมขาวครีมครีม
ครับผมก็เรียกว่าชื่อรุ่นเขาคือ
นะครับ
INDIO
INDIO นั่นเอง
The INDIO นะฮะ
ใช่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเจ้าตัว Fender INDIO เนี่ยเขามีฟังก์ชันเจ๋งๆอะไรบ้าง
ครับผมก็คือตัวนี้คือที่เรามารีวิวเนี่ยฮะก็จะเป็นลักษณะมันมีแบบสองคอลเลคชันเหมือนพี่ช้างบอกไปนะฮะก็คือแบบสีดำคือสีดำโทเล็กนะชื่อโมเดลโทเล็กแล้วก็สีออกครีมครีมคือตัวบรอน
ฮะ ครับ ฮะ
อ่าชื่อบรอนนะฮะก็มีสองรุ่นสอง
ครับ
สองสไตล์สองแบบสองสไตล์ไม่ใช่สองรุ่นนะฮะ
ฮะ
ก็รูปร่างหน้าตานะครับผมขออนุญาตมาด้านนี้นะเขาก็ เรียกว่าตรงกล่องก็คือบอกโฉมหน้าเขาเลย
ฮะ
สองแบบสองสไตล์นะฮะก็คือสังเกตที่ตัว มือจับก็สองแบบด้วย
ก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์
ครับผม
Fender ตรงมุมนี้ฮะก็คือเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผมแล้วก็ตัวกิวด้านหน้านะเป็นเหมือนไนลอนถัก
ฮะ ครับผม ใช่
นะไนลอนถักก็เป็นสไตล์คลาสสิกนะฮะ
น่านะครับ
อันนี้คือด้านหน้าของเขานะฮะทีนี้เราก็ไหนๆก็มาดูของจริงเลยดีกว่า
มาดูตัวจริงกันเลยนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปถึงฟังก์ชัน
อ่า
เรานะครับก็มาถึงปุ๊บก็ฟังกันเลย
นะ
สัมผัสครั้งแรกที่ได้ฟังนะครับ ต้องบอกเลยครับว่า Fender ตัวนี้นะครับผ่าน เรียกว่าการ tune up เสียงเนี่ยทำออกมาได้ดีมาก นะครับ
บอกเลยฮะว่า ออกแบบมาที่ว่าไม่เหมือนใครเลย
ถูกนะครับ
นะฮะลักษณะ enclosure หรือตัว body ตัวตัวตู้เขาเนี่ย
ฮะ
นะตัวนี้คือเอกลักษณ์เด่นสุดคือสไตล์ของคือเป็นตู้ปิดนะฮะ
ตู้ปิดครับ
ตู้ปิดแล้วก็ไม่มี passive radiator
ใช่
คำว่าตู้ปิดเนี่ยการจะทำตู้ปิดได้ไม่ง่ายนะฮะเพราะว่าตู้ปิดนี่คือจะให้เบสดีๆให้ห้องอะคูสติกดีๆตัวลำโพงต้องใช้ของแบรนด์เนี่ยของดีเท่านั้นบอกเลย
ฮะ ของเดียด้วยนะครับนะฮะซึ่งแตกต่างจากลำโพง
ครับผม
บลูทูธตัวอื่นๆ
ครับผม
รุ่นอื่นรุ่นอื่นๆไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามจะเป็นมี bass reflex อยู่
ครับผมหรือไม่ก็เป็นแบบ
ซึ่ง นะ
passive radiator
ใช่
อ่าสองอย่าง
ใช่ครับซึ่งซึ่งก็จะให้เบสที่ มีพลังนะครับแต่เป็นเบสที่ไม่เขาเรียกมวลเบสไม่ได้กระชับนะครับ ทีนี้ไอการที่ทำตู้ปิดแล้วเพื่อให้ได้เบสที่มีพลังเนี่ยอย่างที่พีเตอร์พูดไป ต้องเป็นตัว driver ของดี
ครับผมซึ่งข้อดีของการทำตู้ปิดเนี่ยฮะตามหลักทฤษฎีแล้วนี่ว่าตู้ปิดเนี่ยจะให้เรียกว่า ค่าความไว
ฮะ
ดีกว่าตู้ ตู้เปิดหรือว่าตู้แบบ bass reflex เนี่ยหนึ่งเดซิเบล
อ่า
อ่านี่ตามทฤษฎีนะฮะ
ครับ
ก็คือการที่จะได้อย่างนี้เขาก็ต้องเอาตัว driver ที่ว่าเที่ยงตรงเหมาะกับปริมาตรของตัว body ตู้
นะฮะ
นะฮะมาใส่บรรจุเข้าไปถึงจะได้เอาลำโพงทั่วๆไป
ใช่ ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้นะฮะ อันนี้คือความยากการออกแบบตู้ปิด
มันถึงผมถึงบอกว่ามันต้องมีการ tune up กันด้วย
ครับผม
ครับถึงจะให้ได้มิติของเสียงต่ำเสียงกลางเสียงแหลมที่ มี balance ที่ดี
ครับผมแต่ first image first impression ของตัวนี้เลยบอกเลยว่า
อะไรฮะ
เบสนี้
ใช่
จะลึกไปถึงไหน
ถูกต้องครับ
หนักหน่วงไปถึงไหน
สัมผัสครั้งแรกที่ได้ฟังคือมิติเบสครับพีเตอร์
นี่เดี๋ยวลำโพงพกพา
ฮะ
เบสลงลึก
ใช่
บอกเลยว่า
นี่นี่ยังไม่ burn นะ
ครับผม
ที่เราฟังนี่มันยังไม่ได้ burn นะครับ
ได้ลูกลึกลูกหนักเนี่ยยังไม่มีตัวไหนมาเทียบบอกเลย
ใช่ครับนะฮะ
นะคือแบบ passive radiator ยังเอา
ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยใช่ครับ
สู้ตัวนี้สู้นี้ไม่ได้ นะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าการที่จะทำให้ได้เบสที่มีคุณภาพและเสียงที่มีคุณภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ tune up เสียงหรือตัว driver ที่ใช้นี่ต้องเป็นของดีของยี่ห้ออะไรตัวนี้ driver ฮะ
ตัวนี้คือ driver ครับก็คือมาแถบว่าแถบดินแดนของ
เจ้าแห่งลำโพง
เจ้าแห่งลำโพงเลย
ก็คือแถบสแกนดิเนเวียน
ครับผม
ก็คือ เพียเลต
พิเลตของเดนมาร์ก
เดนมาร์กนั่นเองนะครับ
อ่าทั้งวูฟเฟอร์แล้วก็ tweeter นะฮะ
นะฮะ
ก็ขอเกริ่นอุปกรณ์ให้มาก่อนแล้วกัน จะได้ยกออกนะฮะแล้วก็อธิบายที่ตัวมันให้มาก็จะมี
ฮะ ใช่
manual คู่มือนะฮะ ตัวนี้ก็ศึกษาดีๆนะ
ฮะ
เป็นแบบสไตล์รูปภาพง่าย ง่ายในการศึกษาเลยนะครับ
ครับ
ว่าทำอะไรได้บ้างนะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะมียังเจ๋งๆนะยังไม่บอกนะครับ
ใช่ยังไม่บอกให้หมดนะ
อ่ายังไม่บอกหมดนะครับ
เจ๋งฟังก์ชันเจ๋งมากบอกเลยนะครับ
ฮะ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี เอ ซี adapter นะฮะ
ครับผม
สำหรับชาร์จไฟ
ครับ
นะ ต้องเป็นของเขาเท่านั้นนะครับผม
ฮะ
แล้วก็จะมีสาย input สามจุดห้า มาให้ แล้วก็จะมีตัวนี้สาย
ครับผม
ยู เอส บี อ่าสำหรับ
เอาไว้สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟน
อ่าเผื่อ
เหมือนเป็นเอ่อเหมือนเป็นเอ่อเป็นช่องอ่าสำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนอีกอีกทีหนึ่ง
ครับผมเหมือน
นะครับ
ถ้าฉุกเฉิน
น่า
อ่า ก็เป็น power bank แล้วกัน <laughs> ประมาณนั้นนะ
<laughs> นะฮะ
ตัวนี้ดู body ของเขานะครับพี่ช้าง
ดูด้านข้างครับดูด้านข้างยกด้านข้างดูนี่ฮะอ่า
นี่
นะครับ
อันนี้คือสีโทเล็กสีดำนะฮะมาสำรวจกันเลยดีกว่านะครับพี่ช้าง
ครับผม ครับ
ก็คือด้านหน้าที่บอกไปก็คือตัวนี้เป็นกิวเหมือนกิวไนลอนนะฮะ แล้วก็มีโลโก้
ฮะ
Fender อยู่ด้านหน้า
ครับผม
นะครับผมก็เด่นเลยนะครับ ส่วนตัวลำโพงด้านในเขาก็คือจะมีลำโพงของ Pilet Woofer ขนาด สามจุดห้า นิ้วนะฮะ ด้านบน
ครับ
สอง ตัวนะฮะ
ฮะ
สอง ตัว ส่วนด้านล่างก็เป็น tweeter ของ Pilet เหมือนกันขนาด สิบหก มิล
สองตัวครับผม
สองตัวนะครับกำลังขับรวมก็คือ หกสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอสนะฮะ
อาร์เอ็ม เอส นะครับ
นี่แหละเป็นแบบตู้ปิดนะฮะ เพราะว่าตู้ปิดยังไงคือด้านหน้ามีแค่ตัวลำโพงโผล่มาไม่มีท่อลมเบส
ฮะ ครับ
reflect ใดๆทั้งสิ้น
ใช่ด้านหลังก็จะปิดสนิทเลย
นะ ด้านหลังนะฮะนี่เลยครับ
นี่ฮะ
ไม่มีรูอะไรให้ออกมาเลย
ใช่
นะครับ ความคลาสสิกความสวยงามนะครับ ตัวนี้บอก dimension เลยดีกว่า
ฮะ
อ่า ตัวนี้น้ำหนักไม่ใช่ธรรมดานะ
หกจุดหก กิโลกรัม
หกจุดหก กิโลนะฮะ
ฮะ
สองตัวคือหนักเท่ากันนะสองสไตล์นะครับผมแล้วก็
ครับผม
dimension ของเขานะเผื่อ ตัดสินใจจะซื้อพกพาเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่า
ตัวนี้ก็คือความ
หน้ากว้าง
หนักหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซน
อ่า
อ่า ความสูงคือ ยี่สิบเอ็ดจุดหกห้า
ครับ
นะครับ แล้วก็ความลึก สิบสองจุดสอง เซน
สิบสองจุดสอง เซน
คลาสสิกนะฮะ แล้วก็มาดูผม อ่ะ ความด้านนี้ให้ดู เห็นไหมครับพี่ช้าง
อ่านี่ยังมีฮะมีมีหนอบปรับนะครับในเรื่อง
ความคลาสสิกนะฮะความคลาสสิกของปุ่มของตัว
อ่า
Fender ตัวนี้พี่ช้าง
นะ
ก็คือจุดเด่นคือ knob ปรับตรงนี้ฮะ
ฮะ
อ่ากระเป๋า volume นะฮะ ก็เสียงแหลมเสียงเบสเนี้ย
อ่า
อ่า ตัวนี้เป็น volume เอ้ยฝั่งนี้ครับขอโทษทีฮะ
สไตล์แนววินเทจเลยครับ
volume ใช่ ตัวนี้เสียงแหลม
นะฮะ
ตัวนี้เสียงเบสนะฮะ แล้วก็สไตล์ตัวนี้คือ
ครับ นี่ฮะ power
มีไฟตาแมวให้ด้วยนะอ่า
ครับผมนะฮะ
อ่าไฟตาแมวแสดงการทำงานปิดเปิดสวิตช์โยกนะฮะ
นี่ฮะ ฮะ
อ่ะ ปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มควบคุม control
ครับ
สังเกตดีๆฮะ มีอะไรซ่อนอยู่นะครับ แถวบนก่อนแล้วกันอ่า ตัวนี้ถ้าเรา
อ่า
connect กับสมาร์ทโฟนแล้ว
ครับ
อ่า สามารถ control สมาร์ทโฟนได้คือเล่นกับหยุด
อืม
นะครับ แล้วก็ตัวนี้ forward reverse นะฮะ
ครับผม
แล้วก็แถวบนจะมีคันนี้ pair สำหรับ pairing นะ
ฮะ
pairing เวลาเราเปลี่ยนสมาร์ทโฟนตัวใหม่นะครับผม เครื่องใหม่อะไรเงี้ย หรือว่าเริ่มใช้ครั้งแรกนะ
อ่า ครับผม
ตัวนี้พิเศษมาเลยมีคำว่า voice อ่า
ไว้อ่า
voice ตัวนี้ก็คือประโยชน์ในหลายอย่างฮะ
ยังไงฮะ
ตัวนี้รับสายวางสายได้
มีไมโครโฟนในตัว
ใช่ครับแล้วก็
สำหรับคุยโทรศัพท์นะนะ
ใช่แล้วก็
อ๋อ
ถ้าใครชอบโอเค Google
อ่า
อ่ากดตัวนี้แช่ไว้มันจะ control สมาร์ทโฟนได้ พูดผ่านลำโพงไป control โทรศัพท์ของเรา
อ่า
อ่านะครับมี voice control นะฮะเพื่อจะให้โทรหาใครก็พูดเรียกชื่อเลย
ฮะ อืม
นะครับโอเค Google เลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะมีคำว่า
ฮะ
Duo ฮะ
อ่าตัวนี้แหละครับที่บอกว่ามีอะไรเจ๋งๆ
ครับผม
ตัวนี้อ่ะเฉลยเลยแล้วกัน
ตัว Duo คือมันสามารถ pairing ได้อีกตัวหนึ่งแบบไร้สาย
พูดง่ายๆว่าเราสามารถที่จะเอา Fender INDIO สองตัวมาเชื่อมต่อกันแบบ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ภาษาเทคนิคก็ True Wireless
True Wireless
คือเชื่อมต่อกันแบบไร้สายแล้วให้เพื่อเพิ่มพลังเสียงให้ดังอีกหนึ่งเท่า แล้ว
หรือ
หรือ
ให้เป็นแบบสเตอริโอ
อ่าซ้ายขวานะครับ
ได้ด้วย สองแบบนะเป็นแบบดูโอคือขนานกันสองตัว
อ่า ครับ
ตัวนี้ก็ซ้ายขวา ตัวนี้ก็ซ้ายขวาให้ดังแบบโหมดปาร์ตี้เลย
ฮะ
อ่าถ้าจะฟังเพราะๆแยกเสียงกลองซ้ายขวาก็
ก็ปรับ
ปรับเซตที่ตรงนี้ได้
อ่า
นะครับก็มีวิธีการใช้งาน
นะครับ นี่ฮะคือความเจ๋งที่เติมเข้ามาในตัวอ่า
อ่า
Fender INDIO นั่นเอง
ครับผมอ่าตัวนี้ให้ดูเทียบกัน
นะครับ อ่าทีนี้มาดูตัวฝั่งสีครีมหน่อย
ตัวนี้คืออะไร
จะดูเห็นนะ knob ปรับมันจะไม่เหมือนกันนะครับน่าเห็นไหมฮะความ
ไม่เหมือนกันนะ อ่าสีครีมก็หูจับก็คนละแบบตัวนี้จะแบบเก็บได้นะฮะ
อ่า ใช่
และแต่ตัวนี้คลาสสิกมีหูขึ้นมา
อ่านะครับ
นะครับแล้วก็ปุ่มนี้เหมือนกัน
ปุ่มก็ใช่ครับ
สีตามนี้เลยนะแล้วก็ปิดเปิดก็มีไฟตาแมวบอกสถานะเหมือนกันอ่าแบบโยกนะ
ฮะ ใช่ ปุ่มก็จะเป็นสีครีมเหมือนกับตัว
ครับผม
body นะครับ แล้วก็เพจด้านล่างเป็นสีน้ำตาลอ่อน
ฮะ
อ่าสวยครับนะฮะ
ครับผมอ่ะมาดูด้านหลังกันพี่ช้าง
ด้านหลังจะมีไฟด้วยมั้งที่ผมเห็นอยู่นะครับ
นี่ฮะสักครู่นะฮะอ่าให้ดูเทียบกัน
นี่ฮะ นี่ฮะ
นี่สองแบบสองสไตล์แต่คล้ายกันนะ
ฮะ
ด้านหลังนะฮะก็จะมี
พีเตอร์ช่วยเปิด power ตัวสีดำหน่อยนี่
ครับผมอ่าถ้าเห็นไฟเด่นๆเนี่ยคือระดับ indicator ของแบตเตอรี่นะฮะตรงนี้นะครับก็จะบอกไว้นะฮะ
นะฮะ นี่ครับ
อ่านี่เป็นระดับของแบตเตอรี่นะ
อ่า ครับผม
แล้วก็ถัดมาคือช่องสำหรับเสียบชาร์จไฟ
ฮะ
ถ้าชาร์จจะตีไฟขึ้นสีแดงกระพริบช้าๆ
ครับ
ถ้าเต็มแล้วมันจะไม่กระพริบ
มันจะไม่กระพริบนะ
มันเป็นสีแดงสว่างนิ่งคือ
ครับนะ
solid ก็คือไม่กระพริบคือเต็มนะฮะตรงนี้
นะครับ ฮะ
ยู เอส บี คือสำหรับ
ชาร์จสมาร์ทโฟน
ชาร์จสมาร์ทโฟนไม่ใช่เล่น
นะ
ยู เอส บี นะ
นะครับ
นะครับเล่นเพลงไม่ได้ตัวนี้ input แบบ
ฮะ
สามจุดห้า
น่านะฮะ
นะครับ
ก็นี่แหละครับคือฟังก์ชันที่มาพร้อมกับตัว Fender INDIO
ครับผมอีกนิดนึงพี่ช้าง
นะฮะอะไรฮะ
อ่ะผมนอนดูแล้วกันคือเผื่อบางท่านอยาก pairing ขี้เกียจอ่านคู่มือ
อืม
Double pairing ทำยังไงนะครับผมอันดับแรกนะฮะก็คือสมมติตัวนี้เป็นเครื่องแม่นะครับก็คือตัวนี้คือผมมันเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผมแล้วมัน
นะ ฮะ
auto ให้พอผม
ครับ
test ที่ตัวนี้นะครับถ้าเราอยากเชื่อมต่อแบบสองตัวแบบไร้สาย
ฮะ นะ
นะครับคือเราก็กดหยุดที่กดการหยุดหยุดเล่นเพลงที่โทรศัพท์ก่อน
ครับ ฮะ
คือเชื่อมต่อเอา สมาร์ทโฟนเราเชื่อมต่อกับเครื่องตัวแม่
พูดง่ายๆว่าสมาร์ทโฟนเชื่อมต่อกับตัวแม่เรียบร้อยแล้ว
ครับผมแล้วก็หยุด
แล้วก็พูดง่ายๆว่ากด pause ก่อน
กดหยุด pause ก่อน
pause pause
ที่โทรศัพท์นะที่โทรศัพท์
ที่โทรศัพท์นะ
ครับผมแล้วก็กดตัวนี้ดูโอปุ๊บนะครับแล้วก็กดตัวนี้
หนึ่งครั้ง
ครับผมหนึ่งครั้งแล้วก็รอฮะ
ลำโพงมันจะคุยกัน
ครับผม
ฮัลโหลเธออยู่ไหนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอ่า
นะ สักครู่นะ
กำลัง สักครู่ฮะ ตื้อ
รอมันก่อนนะ
โอเค
โอเคตัวนี้คือถ้าเป็นแบบกระพริบแบบนี้ก็คือ
คือเจอกันแล้ว
เจอกันแล้วคือเชื่อมต่อกันแบบดูโอตัวนี้ก็ซ้ายขวาตัวนี้ก็ซ้ายขวา
นะนะครับ นะนะฮะ
แต่ถ้าจะให้มันเป็นแบบสเตอริโอ
สตูดิโอ
ก็คือกดหยุดที่โทรศัพท์ก่อนนะ pause ไปก่อนสมมติว่ามันเล่นเพลงอยู่กด
อ่า ครับ
pause ไปก่อนแล้วก็ปุ่มนี้แช่ไว้นะ
ฮะ
นี่ก็แช่ไว้ นะสักครู่นะก็จะเปลี่ยนโหมด นะถ้าเป็นสว่างนิ่งก็คือจะเป็นโหมดแบบ
สตูดิโอ
สเตอริโอ
อ่า
นะครับผมอ่า
นะครับ
ก็ประมาณนี้นะฮะ
นะคู่มือมีบอก
มีบอกครับ
นะครับ
นะ
นะฮะ
โอเคตั้งขึ้นนะ
ไม่ยากนะครับ
ครับผม
ก็สำหรับท่านที่สนใจซื้อไปสองตัวนะก็เตรียมเล่นโหมดนี้ได้เลย
ครับ นะ
ทีนี้ อย่างที่บอกครับว่าบุคลิกเสียงมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งมันเป็นความประทับใจจริงๆนะ นะในเรื่องของเอ่อนานๆจะมีลำโพงพกพาที่ให้คุณภาพเสียงดีๆมานะครับในเรื่องของเอ่อเสียงคุณภาพของเบสนะครับที่ลงลึกจนเราไม่คิดว่าเอ้ยมันด้วยตัว
ครับ
body ขนาดนี้
เบสได้หนักขนาดนี้
จะทำได้เบสได้ขนาดนี้นะครับไม่น่าเชื่อนะฮะ
ครับผม
แล้วเป็นเบสที่มีคุณภาพนะครับไม่ใช่เบสไปกบย่านเสียงกลางแหลมเลยนะ
ครับ
สัดส่วนของเบสจะไม่มายุ่งกับเสียงกลางเสียงแหลมและที่สำคัญมี
ครับ
knob ให้ปรับด้วย
นะฮะ
นะถ้าท่านชอบเบสเยอะก็ปรับเยอะถ้าท่านชอบเบสน้อยก็ปรับเบสน้อย
ครับผม
นะฮะ
นะฮะ มาลองฟังเสียงก่อนดีกว่า
ครับผม
นะฮะผมเชื่อมต่อแค่ตัวเดียวพอ
อ่ะนะฮะ
ครับผม อันนี้คือจะ auto connect นะ
นี่เรากำลังเชื่อมต่อกับตัวสีดำอยู่
ครับผมให้ฟังตัวเดียวนะครับ
นะครับ อ่ะนะครับ
ผมเบาเสียงก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะตกใจ
อืม
Freedom's calling from the alcohol and saying nothing's wrong to come back home. The truth is telling, but the toll it's taking. Yeah, my hands are shaking with my soul. Be cool and let the fire take you. Be cool and let the fire take you. And there's so much wrong, but I can't feel it all. So I've been taking shelter in some fog.
There I cover ground, never touching down. The only way to carry on. Be cool and let the fire take you. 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 And so the road unfolds, and with her I must go. Lost between the rock and harder places than my faith can take us, so I thought. 'Cause I've been versed and lost in all
เป็นไงฮะ
I guess I
โอ้โห
ไม่อยากจะ
than I thought.
พูดเยอะเจ็บคอ
ฮะเจ็บคอนะครับก็เอ่อก็เจ็บคอจริงพูดเยอะแล้ว
ฮะ
นะครับก็ต้องบอกว่าเอ่อเป็นลำโพงพกพาที่น่าสนใจมากครับในเรื่องของคุณภาพนะต้องใช้คำนี้เลย
ครับผม
นะครับสำหรับค่ายนี้ก็มาพร้อมคุณภาพนะครับและยิ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าพัฒนาการของการทำ tune up เกี่ยวกับเสียงเบสนี่ทำออกมาได้ดีมาก นะฮะ
ประทับใจเลยครับบอกเลยว่า
ใช่ครับถูกใจคนไทยนะเพราะคนไทยจริงๆแล้วชอบ
บริโภคเบส
บริโภคเบสอยู่แล้ว
โดยส่วนตัวผมเองก็ชอบเหมือนกัน
ใช่ครับแต่ว่าตัวนี้เป็นเบสที่มีคุณภาพ
นะ และที่สำคัญน้ำหนักตัวนี้หนักไม่ใช่หนักเพราะอะไรนะ
นะครับ ฮะ
อ่ามันผ่านการศึกษาของเรามาแล้ว
ใช่
ตับไตไส้พุง
ฮะ
หนักเพราะแบตเตอรี่แล้วก็ตัววูฟเฟอร์แม่เหล็กใหญ่มาก
ใช่ครับนะฮะแน่นอนครับการทำตู้ปิดวูฟเฟอร์มีความสำคัญอย่างยิ่ง
นะ ใช่ครับแล้วที่สำคัญ
นะครับ
body นะ
ฮะ
ไม้ เอ็ม ดี เอฟ แท้นะไม่ใช่ body พลาสติกนะ
ฮะ
ไม้ เอ็ม ดี เอฟ หุ้มด้วยหนังไวนิลนะ
ใช่นะครับ
บอกเลยนะไม่ใช่ว่าตู้พลาสติกเราเอาหนังไวนิลหุ้มไม่ใช่ฮะ
ฮะ
เป็นไม้เลย
ครับผมก็สินค้าก็มีจำหน่ายอยู่สองสีตามที่เห็นในหน้าจอเลยสองคอลเลคชันเลยนะครับ
นะครับ ครับผม ใช่เจ้า
ราคา
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท
รับประกันหนึ่งปี
รับประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับ
นะครับผมก็
อ่ะ
รีบจับรีบจองนะฮะเพราะว่าผมเชื่อได้ว่าท่านที่ได้ไปต้องประทับใจอย่างแน่นอนครับ
ครับ ฮะ
นะฮะสำหรับ Fender INDIO ตัวนี้ ผมบอกการันตีเลยว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังเรื่องคุณภาพเสียงแน่นอนครับ นะฮะ
ครับผม
อ่ะวันนี้ก็ต้อง
ฟังฟังฟังดูโอสักหน่อยไหมก่อนจบไหม
อ่ะได้ครับนะนะฮะ
นะฮะ ก่อนอื่นนะดูโอเราก็แน่นอนเราก็ต้อง หยุดเพลงที่สมาร์ทโฟนก่อนนะครับ
ฮะ แล้วก็เชื่อมต่อกันแบบสเตอริโอ
นะ รอสักครู่นะ ถึงจะเราเอาแบบดูโอเลยเราชอบความดัง
อ่า
สักแป๊บนะให้มันคุยกันก่อน คุยกันนานนิดนึงอ่ะคุยกันรู้เรื่องนะ
อ่าคุยรู้เรื่องนะฮะอ่ะลองเลยฮะ
เล่นเลยฮะ
Inside, 'cause you're the one that you blame when the pain is all you know. It's time to just let it go. Love will come back again. 'Cause when you're shining, you're meant to mend. But when you're healing, it's hope you land. So you can rise from a fall again. But this can be deceiving, and although it leaves you grieving, you have to keep believing that love will come back again. Whoa, whoa, whoa. The weight of your dream is a fantasy, but with a pounding inside, it's a different ride.